ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire แล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเราก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของ กิจกรรมใหม่อีกหนึ่งกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมในคลิปนี้นะอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับผมกิจกรรมใหม่ที่ผมจะเข้ามาพูดนะครับผมจะพยายามนะครับผมทำคลิปแยกนะครับผมมาทำคลิปแยกยังไงครับก็คืออย่างนี้ครับผมก็คือว่า สมมติว่าในคลิปนี้นะครับผมจะเข้ามาทำการรีวิวในส่วนของกิจกรรม Neon Party ใช่ไหมครับผมก็จะพูดแค่กิจกรรม Neon Party ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับแล้วก็จบเลย นะครับผมตอนหนึ่งกิจกรรมนะซึ่งเราจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเพื่อให้แต่ละคนนะครับสามารถเข้ามาดูได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าผมทำคลิปเข้ามาแล้วแบบ ร่วมกิจกรรมใช่ไหมครับผมหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เป็นกิจกรรมใหม่ใช่ไหมแล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้เวลาที่จะเข้ามาด้วยบางคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าเราจะไม่มีเวลาเต็มที่ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราทำคลิปหนึ่งในหลายกิจกรรมนะครับผมเราก็จะรวบรัดเนาะใช่ไหมครับเวลาเราก็จะไม่เพียงพอกันในรอบนี้นะครับเราจัดเต็มเลยผมให้กับเวลาเต็มที่เลยนะครับผมในแต่ละกิจกรรมนะครับคลิปหนึ่งนะครับ1กิจกรรมต่อ1คลิปนะครับ มาผม มาเริ่มกันเลยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมเรามาพูดถึงในส่วนของกิจกรรม Neon Party กันดีกว่านะครับผมก็ สำหรับกิจกรรม Neon Party หรือว่า Party Neon กิจกรรมนี้นะครับผมมานะครับก็จะให้เรานะครับผมสามารถเข้ามาเล่นง่ายนะเข้ามาเล่นง่ายเข้ามาทำภารกิจกันได้ก็ไม่ใช่ว่าทำภารกิจนะเป็นการสุ่มนะครับนะให้เราเข้ามาทำการสุ่มได้เนาะในส่วนนี้นะครับผมก็สำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับจะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่24นะครับ ไปจนถึงวันที่30เลยนะครับผมมาหรือว่าสิ้นเดือนนี้เลยนั่นเองนะครับนี่นะครับก็คือว่า มีหลอดแสงความคืบหน้านะครับที่แสดงของระหว่างกลางกายอยู่ค่ะด้านซ้ายของหน้ากิจกรรมนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับรับของรางวัลแบบสุ่มหรือโทเค็นนะครับผมได้จากการกดสุ่มแบบ1ครั้งหรือว่า5ครั้งนั่นเองนะครับคือสุ่ม1ครั้งก็มีได้โทเค็นครับสุ่ม5ครั้งก็สามารถรับโทเค็นได้เช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็สามารถกดรับของรางวัลด้านซ้ายได้เมื่อเก็บโทเค็นนะครับถึงจำนวนที่กำหนดนะครับผมโทเค็นนะครับผมจะไม่ถูกหักนะครับหรือหายไปเมื่อทำการ กดรับของรางวัลนะครับโทเค็นก็อยู่เหมือนเดิมนะไม่หายไปนะครับผมนะครับ แล้วก็ ของรางวัลที่ได้นะครับผมจะยังไม่คูณส่งเข้าไปในเกมนะครับการจะคูพับไว้ในกระเป๋าของหน้ากิจกรรมนะครับแคมจะมีจุดแดงบอกถ้ามีของอยู่ในกระเป๋าดังกล่าวนั่นเองนะครับแล้วก็คุณสามารถส่งของรางวัลนะครับ จากกิจกรรมเข้าสู่เกมง่ายในหน้ากระเป๋าจัดหน้ากิจกรรมนะครับหรือว่าจะนำของพวกนั้นนะครับไปแลกเป็นสิทธิหมู่พิเศษก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับของรางวัลนะครับผมก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับว่าของรางวัลนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับนี่ ของรางวัลมีเยอะมากนะเห็นไหมครับนี่เป็นแบบมีสีสวยความทรงจำนะครับผมมีเป็นพวกกล่องสัมภาระนะครับผมกล่องสุ่ม skin ปืนต่างๆนะครับนี่แล้วก็มีเป็น กล่องสุ่ม skin เสื้อผ้า lucky กางเกง lucky นั่นเองนะครับกล่องคูปอง diamond royale ครับ skin แพนด้าผม skin กล่องศพครับ ค่าพาราแห่งหนึ่งครับผมแล้วก็จบท้ายด้วย ice wall นะครับผมนี่นะครับ นี่คือของรางวัลทั้งหมดเลยนะครับผมที่อยู่ในกิจกรรมของปาร์ตี้นีออนหรือว่า Neon Party นั่นเองนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาทำการหมุนให้ดูกันดีกว่านะครับนะเดี๋ยวเราจะมาหมุนให้ดูกันดีกว่านะครับ นี่มาครับเดี๋ยวมาดูกันนะ เอาแบบ25 diamond แล้วกันนะครับจับไปให้ผมใกล้มาเป็นอาหารคู่หูนะครับ25 diamond แรกนะครับใกล้มาเป็นอาหารคู่หูครับ ไปต่อครับ25 diamond ที่2ครับ ใกล้มาไปกดบุฟเฟ่นะครับผมการล่าสรรหานะครับผมในรอบนี้นะครับผมนี่มาครับรอบที่3ครับ ได้มาเป็นอาหารคู่หูนะครับผมในรอบที่3นะครับผมแล้วเราก็สามารถใช้ของรางวัล3ชิ้นนะครับผมเพื่อ แลกสิทธิหมูพิเศษได้1ครั้งนั่นเองนะครับสมมติว่าผมจะใช้3ชิ้นนี้นะครับในการย่อยเพื่อมาหมุนนะครับนี่มาดูครับได้มาเป็นกดสัมภาระเรียก AirDrop นั่นเองนะครับผมนี่นะครับมารอบนี้ขอหมุนแบบ100 diamond เลยแล้วกันนะจัดเต็มเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า100 diamond ที่ ผมจะเข้ามาหมุนเนี่ยนะครับผมจะได้รับโคเคนหรือเปล่านะครับโคเคนลูกหัวใจเนี่ยจะได้หรือเปล่าครับซึ่ง ถ้าหากดวงดีนะครับผมก็จะมีโอกาสได้รับโคเคนครับแต่ว่าถ้าหากดวงไม่ดีนะครับก็จะไม่มีโอกาสได้รับโคเคนนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาหมุนให้ดูกัน5รอบครับจัดเลย เฮ้ยโคเคนมา1อันนะ ผมได้โคเคนมา1อันนะครับผมรอบนี้โคเคนมาเรียบร้อยไหมครับสีส้มนี่คือโคเคน นะครับตอนนี้โคเคนมาแล้วเห็นไหมมา1อันนะครับนี่ได้โคเคนมาแล้วครับ นี่นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้โคเคนมาแล้วนะครับเราสามารถกดรับได้เลยนี่กดรับได้มาเป็นคูปอง diamond royale นะครับจำนวน2ใบนะครับผมนี่เห็นไหมครับว่าผมได้คูปอง diamond royale 2ใบมาแล้วนะครับแล้วก็โคเคนเรานะครับก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับโคเคนจะไม่หายไปนะครับผมมานะครับสมมุติเราได้โคเคนมาเพิ่มอีก1อันนะครับผมเราก็จะสามารถแลกได้เลยนะครับผมในส่วนของ skin กระเป๋าใช่ไหม อะไรเนี่ย royale น่าจะเป็น skin กระเป๋ามากกว่านะครับนี่นะครับมา ผมจะยอมแลกอะไรดีเนี่ยนี่ผมไม่เอานะพวกนี้ผมยอมแลกแล้วกันนะฮะมา ได้มาเป็นกล่องสุ่ม skin MP40 นะครับ แล้วเราก็สามารถเข้ามาหมุนต่อได้นะหมุนต่อได้เลยนะครับบอกกับว่าโคเคนนะครับผมมันจะได้มาแบบ drop นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากได้ skin นี้นะครับผมคุณจะก็ลงทุนเยอะนะครับลงทุนเยอะนะครับขั้นต่ำเลยนะครับผมประมาณ500 diamond up ได้นะประมาณ500 diamond นะครับผมขั้นต่ำคือประมาณ500 diamond ถ้าไม่คือบอกว่า500 diamond ครับก็เห็นไหมครับว่าโคเคน1อันนะครับมันมีค่าเฉลี่ยนะครับที่จะได้มาผมหมุน100 diamond ได้มาแค่1อันนะอย่างน้อยคุณก็หมุน5รอบแหละครับถ้าคุณหมุน100 diamond 5คันนะออก5คันเลยก็หมุนแค่500 diamond นะแต่ว่าถ้าคุณหมุนแบบ5รอบแล้วออกได้แค่อันเดียวนะครับคุณก็จะหมดเยอะกว่านี้นะครับค่าต่ำ500 diamond นะครับสูงสุดผมว่าก็ประมาณนู่นแหละครับ 3-4 พัน diamond น่าจะมีคนสุ่มขนาดนั้นนะครับคุณจะก็มีแบบ diamond เยอะจริงๆนะครับใครที่มี diamond น้อยๆนะครับผมยังไม่แนะนำให้เข้ามาสุ่มเยอะขนาดนั้นนะครับเผื่อว่าบางคนแบบมี diamond น้อยในนะครับยังไม่แนะนำนะใครมี diamond เยอะค่อยมาสุ่มละกันนะครับกิจกรรมนี้นะครับ Neon Party ฝากไว้ด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับอ่ะ นะครับผมก็เป็นว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับผมกับละคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้ครับผมในการที่ผมได้เข้ามาทำการรีวิวในส่วนของกิจกรรม Neon Party ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยใครเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ